ดวงชะตา วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คนวันอังคาร ซึ่งมีความตรงไปตรงมา กล้าได้กล้าเสีย และชอบความท้าทาย จะต้องปรับตัวเข้ากับพลังงานของวันจันทร์ ที่เน้นความอ่อนโยนและการประสานงาน แม้คนวันอังคารจะเป็นคนรักสนุกและชอบการแข่งขัน แต่ในวันนี้เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการปรับตัว ความสำเร็จจะมาจากการรู้จักประนีประนอม และลดความห้าวหาญลงบ้าง การที่คนวันอังคารมักเป็นคนขวานผ่าซากและใจร้อน ในวันนี้ซึ่งเป็นวันจันทร์ที่เน้นความอ่อนโยนและการสื่อสารอย่างมีศิลปะ การที่คนวันอังคารจะประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องรู้จักผ่อนปรนและใช้คำพูดที่นุ่มนวลมากขึ้น การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการเจรจา ควรใช้ความสามารถในการปรับตัว และควบคุมตนเองเมื่อจำเป็น เพื่อให้งานราบรื่น การงาน มีโอกาสทางการงานใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การติดต่อประสานงานอาจต้องใช้ความอดทนและลดความใจร้อน การนำเสนอผลงานหรือการสอบสัมภาษณ์ จะดีหากสามารถแสดงออกถึงความจริงจังแต่ไม่ก้าวร้าว ควรระวังการติดเล่นติดสนุกจนละเลยหน้าที่ การเงิน มีโอกาสทางการเงินที่ดีจากการทำธุรกิจ หรือการลงทุนที่ใช้ความกล้าได้กล้าเสีย โชคลาภอาจมาจากการเดินทางหรือกิจกรรมที่ท้าทาย ควรระมัดระวังการใช้จ่ายเกินตัว หรือการลงทุนที่ไม่มีการวางแผนที่ดี คนวันอังคารชอบทำอะไรเต็มที่ จึงควรควบคุมการใช้จ่ายให้เหมาะสม ความรัก คนโสด มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี และมีแนวโน้มที่จะตกหลุมรักเมื่อแรกพบ คนที่เข้ามาอาจมีความห้าวหาญหรือชอบความท้าทายเช่นกัน ควรใช้เวลาศึกษาดูใจและไม่ด่วนตัดสินใจ แม้ภายนอกจะดูเจ้าชู้ แต่ลึกๆแล้วเป็นคนรักเดียวใจเดียว คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคง แต่ควรระวังความดื้อเงียบและไม่ยอมขอโทษเมื่อเกิดปัญหา ควรเปิดใจพูดคุยกันด้วยเหตุผลและลดทิฐิ เพื่อให้ความรักมีความราบรื่นและเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่ควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความประมาท สุขภาพใจอาจมีอารมณ์หงุดหงิดง่าย หรือเบื่อง่าย ควรหาเวลาออกกำลังกายเพื่อระบายพลังงาน หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคอาจเกิดจากความใจร้อน ความดื้อรั้น หรือการพูดจาขวานผ่าซาก ซึ่งอาจสร้างความขัดแย้งกับผู้อื่น ควรระวังการทำอะไรเต็มที่จนเกินไป โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบ คำแนะนำ แนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงานหรือการกระทำ ฝึกการควบคุมอารมณ์ และคิดก่อนพูด ใช้ความกล้าหาญในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ แต่ต้องมีแผนการที่รอบคอบ ความรัก ลดความดื้อรั้นและเรียนรู้ที่จะขอโทษเมื่อทำผิด สำหรับคนโสด ให้มองหาคนที่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ดี การเงิน วางแผนการเงินอย่างรอบคอบก่อนลงทุน หลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคที่ไม่จำเป็น